ไอ้เจ๋งเอ้ยตอนไม่กูใบจีอ๋อไอ้หนุ่ยกินถมเหมือนป๊อปอายนะ เออ กูนี่แหละป๊อปอายไทยแลนด์ ป๊อปอายเป็นแฟนโอลีฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายเป็นแฟนโอลีฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายไทยแลนด์เรา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับ หลังจากที่เราได้เล่นเกมมาหลายครั้งหลายตาแล้วนะครับ วันนี้ขอนอกเรื่องมาเรื่องรถหน่อยนะครับผมทุกคนหลังจากพี่ได้ลง story ไปนะครับ ก็มีคนทักมาขอดูรถพี่เยอะมากเลยนะครับผมทุกคน ก็วันนี้พี่ได้ตัดสินใจทำคลิปนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักเจ้า PCX นี้มากขึ้นนะครับ แล้ววันนี้ครับพี่จะมาเล่าประวัติว่าได้มายังไง ความเป็นมาไปยังไงมายังไงนะครับผมทุกคนนั่นแหละเดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่าภายในคลิปนี้เลยนะครับ ส่วน PCX คันนี้นะครับพี่ได้มาเพราะว่า พี่เก็บเงินด้วยตัวเองนะครับ แบบโอ้โหตอนนั้นแบบพี่ซึ้งใจมากเลยแบบพี่ไม่คิดเลยว่าพี่จะเก็บเงินด้วยตัวเองได้ขนาดนี้เพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบเก็บเงินแล้วไม่ค่อยอยู่กับตัวเองเท่าไหร่นะครับ แบบอยากได้อะไรก็ซื้อเลยอะทุกคนเข้าใจปะอยากได้เงินปุ๊บก็ซื้อเลยไม่ค่อยเก็บอะไรประมาณนี้นะครับ
ฮะ
พี่เลยตัดสินใจลองเก็บดูนะครับ
ฮะ
มันก็เก็บได้นะครับหนูเลยตัดสินใจไปซื้อเจ้า PCX คันนี้นะครับ
เจอมีแล้ว
ก็บอกเลยว่าโคตรจะเหนื่อยเลยนะครับ กว่าจะได้ PCX คันนี้มานะครับผม ก็ได้มาจากการ ได้เงินมาจากการซื้อขายดีเกมนี่แหละครับผมทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนนะครับผมทุกคน โอเคครับ ส่วนอะไรก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ว่า
เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะพาทุกคนมาดูอะไหล่รถว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมทุกคนครับ โอเค อย่างแรกก็จะเป็นทางด้านแฮนด์นะครับ พี่ใส่เป็นแฮนด์มงกุฎทรงกลางนะครับ นี่นะครับ มีตรามงกุฎด้วยนะครับ ของแท้นะครับ ผมทุกคน โอเค ก็ทรงประมาณนี้นะครับ ผมทุกคน ทรงกลางนะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นทางด้านโช้ค โช้คพี่ใส่เป็น YSS นะครับ ผมทุกคน เป็น YS ประมาณสัก 300 มิลหรือเปล่านะครับ ความที่ถ้าพี่ทำไม่ผิดนะ อาจจะมีเปื้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ล้างรถเลยนะครับลุยน้ำลุยฝนมาก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับ ส่วนชุดหน้านะครับ ชุดหน้าก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ผมขอบก็เป็นขอบดำนะครับ จานก็เป็นจานเดิม ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิม กระบอกก็เป็นกระบอกเดิมนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับผมทุกคน ส่วนยางอาจจะเป็น 50/100 หรือเปล่านะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ก็เล็กมากเลยนะครับผมทุกคน ส่วนข้างหน้าพี่โดดเป็น 2 นิ้วนะครับ โอเคครับผม ส่วนเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะครับผมทุกคน ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านชิวหน้านะครับ ชิวหน้าตอนแรกเป็นสีขาวนะครับ สีขาวใส แล้วพี่ตัดสินใจลองเปลี่ยนมาใส่สีดำดูก็ เหมาะกับเข้ากับรถเลยนะครับ ผมทุกคนมันดูดุดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ข้างนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมาก ท่อก็เป็นท่อเดิมนะครับ ทรงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมทุกคน ทรงประมาณนี้นะครับผมทุกคน โอเค ส่วนเจ้า pcx คันนี้นะครับ จะเป็นตัวรีโมทเตาแก๊สนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมไม่ได้ใช้กุญแจไขนะครับ ส่วนรีโมทก็ จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับผมทุกคนก็คือกดสวิตช์ก็ขับได้เลยนะครับ ไม่ต้องไขกุญแจนะครับผมทุกคนครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับเจ้า pcx คันนี้นะครับอะไรก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวพี่จะมาเล่าประวัติของเจ้า pcx ให้นี้นะครับ หลังจากพี่เคยตัดสินใจขายจะตัดสินใจขายนะครับผมทุกคน ก็ตอนแรกครับพี่จะตัดสินใจขายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแต่แบบ แฟนพี่ขอนะครับ คือเขาอยากได้นะครับ เพราะว่าเขาชอบนะครับ พี่เลยไม่ตัดสินใจขายนะครับ ตอนแรกนะครับพี่ตัดสินใจขาย เพราะว่าอะไรพี่จะไปออกรถ pcx คันใหม่นะครับ เป็นปี 22 นะครับผมทุกคน แต่มันยังไม่ออกมาไงตอนแรกคือแบบพี่จะเก็บเงินไงขายคันนี้แล้วพี่จะเก็บเงินไว้ก่อนนะครับผมทุกคนเพราะว่า ตอนแรกถามว่าพี่ออกได้ไหมพี่ก็ออกได้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่นะครับ เลยยังไม่ออกนะครับ คือเราได้รถคันใหม่มาเราก็ไม่อยากขับ2คันใช่ปะล่ะเลยจะตัดสินใจขายคันนี้ไปนะครับตอนแรกพี่จะออกประมาณสัก 23 นะครับ 23 เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ก็คือเศรษฐกิจแบบนี้พี่เลยยังตัดสินใจยังไม่ออกนะครับรถคันนี้พี่ก็ให้แฟนพี่ไปนะเพราะว่าเขาก็เหนื่อยมากับพี่เหมือนกันนะครับเขาเลยขอ พี่เลยให้เขาไปนะครับ ส่วนความเตี้ยก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคน รู้ว่าเตี้ยไหมสำหรับพี่ก็โอเคนะครับผมโอเค ก็รถคันนี้พี่ก็ให้แฟนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ